ครับผมพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับบรรยากาศแนวนี้ลุงอ่าลุงหยังก่อลุงเขียวบ่ไอ้เล่าและนายแอบรรจงคุณนายอาลันก้อยเสียคืออีหยังกับเบิ่งเอาแล้วก็คุณเจนนรงค์คุณหยังได้หลายอ่ะที่มักอ่าว่าบ้ามีให้มาใส่เบ็ดใส่ให้แล้ว อุ้ยกบตัวนี้แม่ จัดให้แล้ว โอ้กบไม่หลายแถว เดี๋ยวซุ่มให้เบิ่งอ่ะไปยามเบ็ดกัน ใส่แล้วก็ต้องยามใส่นี่บ้ามีใส่ความพยายามหลายที่สุดเพราะว่าหยังจักว่า บ้านสิมีปลาพอได้แท่งอยู่นั่นแหละ อืม อืม เดี๋ยวสิมายามเบ็ดกับอีสานบ้านไข่หนุ่ยอ่ะให้อีสานบ้านไข่หนุ่ยเป็นมือกลองให้เด้อเพราะว่าหยังเพราะว่าบ้ามีสิยามแบบ ไล่อ่าแบบเลี้ยวท่ามน่ะไปเรื่อยๆเอา หน้าตาแดงบรรยากาศแนวนี้อืมเบิ่งเอา อ่ะอีสานบ้านไข่หนุ่ยว่าท่านได้พักเด้อ ครับสวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพาไปยามเบ็ด <laughs> จัดได้แล้วเป็นหยังบ่าวมีจังบอกให้ใส่เบ็ดใส่เบ็ดคือบ่ทันใส่หนึ่งถ้าให้ปลาใหญ่ก่อนพอกินเบ็ดได้สองถ้าให้น้ำมาน้ำก็มาพอดี อยู่กับบ่สิเป็นหน้าตาแดงหน้าย่ายเกาะกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่แล้ววะบ่ได้คิดดอกขอเข้ามุนไก่เพิ่นด่าเอาไปลุย บ่พูดพร่ำทำเพลงมา พ่อพักกับพักแล้วอีสานบ้านไข่นุ่ย พอพ่อพักกันนำมาเรื่อยๆโลด ที่จริง ปลามันน่าจะหลายนะ เออ มานะ โอ้ยกบข่อยยังดีๆเอาตายแล้ว คอนรอนเยียนเงีย เยียนเงีย คอนรอนแล้ว วิธีเสียบนี่เบิ่งเอานี่ เห็นปะ นี่ครับนี่ ปล่อยลงไป อืม นั่นละ มา หวังว่าสิได้หวังว่าสิโดนหวังว่าสิเถือก อู้หลังนี่หลอนอีสานบ้านไข่นุ่ย หลุดพี่น้องผมหลุด หลุดว่ะ โอ้เบ็ดไม้ตาแดงนี่เริ่มเริ่มเริ่มซ้ำแดงเดียดเริ่มเริ่มซ้ำแดงเดียด อืม อืมเรื่องเป็นยังไง หลังที่สาม หลังที่สามไปยังไงโอ้ยังดีดนาวๆอยู่เบิ้งกบหน่อยนั่น นี่ เป็นยังไง เยี่ย นำมาเรื่อยๆ มา โอ้ดึงดึง ดึงดึงโอ้ยหลุด เสียดายเด้พี่น้องหลุดหลุด นี่หลุด คือบ่อยู่ว่ะ คือหลุดว่ะ สิล่องใส่หวกเบื้องบาทนี่ อืม โอ้ร้อนดีครับบาท ลองหวกเบื้องแล้วครับเนาะกบน้อยผสมหวก โอเค มา ลังใดตี บอลอน ผี ร้อนอีกแล้วเอ้ยเฮ้ย ขนาดกบน้อยไหม เอ้า เฮ้ย ร้อนดีครับ นี่ยังวะ ขนาดกบน้อยดินี่ โอ้ ย้อนอีสานบ้านไข่หนุ่ยมานำล่ะ เฮ้ย คันเชือกนี่ต้องตัวใหญ่แน่นอน ไหน หลุดอีกแล้ว นี่ยังวะ นี่ลักษณะปลาหลุด นี่แหละ อืม เอา โอ้ โอ้มันอยู่จังสี่ต้องปักใหม่ มา โอ้ หลุดอีกแล้ว เฮ้ย อีหยังพี่น้อง หลุดอีกแล้วนี่ เอาบอกวิธีแก้ไขด้วยครับเด้อผู้ใดมีสูตรสำเร็จ คือหยังบอกวิธีแก้ไขบ้าวมีมา โอ้ อีหยังวะ อ๋อ หลังนี้เด้ หลุดอีกแล้ว ว้าคือบ่อยู่ แปลกเด้นี่ แปลกมาก แปลกถึงแปลกมากแบบ เนี่ย อุ้ยหลังนี่ อุ้ยมาเบิ่งเบ็ดใกล้ๆ อุ้ย เบ็ดจังเลยเห็นวะ นี่ นี่เบ็ดจังเลยนี่ อืม โอ้ยมันดูธรรมดาดีเลย โอ้ย พูดนะจังคักบ่ ป๊าด เฮ้ย เล่นตลกอีหยังนี่ป่าดิน มาเรื่อยๆพี่น้องผม เฮ้ย เป็นจังไดจังไดนี่ เขาคงไปพูดเลยเนาะอีสานบ้านใจนี่ โอ้ยหลุดก็หลุดโพด มา มาพี่เลย บ่ได้จักตัวหลุดและก็ลอนแบบ โอ้ว้าว หลุดอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ยบ่อยากเสียว่ะ เบ็ดก็คือดีอยู่ เบ็ดเสี้ยนเขาเอามากะคักเด่น โอ้ ท้อเลย เออว่ะ หลุดดี หลุดอีกล่ะ ร้อน ว่ามันบ่แม่นเด้อนี่อีสานบ้านไข่หนุ่ยเอ้ย อ่ะ เฮ้ย โอ้ตาย หืม เอาบ่ได้ใส่สมุน อุ้ยนุ้ย อีสานบ้านไข่หนุ่ยมาบ้านนี่ มา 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 มาเบิ้งเบ็ดมาเบิ้งเบ็ด ท้ายลงไป เอากล่องมาเลย เอากล่องมาเลย พี่น้องว่าอีหยัง พี่น้องว่าอีหยังนี่ สดสด สดสด ห้อมกินเหยื่ออยู่สดสด ห้อมกินเหยื่ออยู่สดสด
งูกินป่า
อ่าสดสดเลยสดสดเลย แก้ว แก้วอย่าทายลงไปมันสิบ่เห็น แก้ว แก้ว สดสดเลย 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 สุดยอด ว้าว คุ้มแล้ว เอาอีสานบาทไทยอยู่ไทยเอา ไทยจอไทยคลิปเลย บู๊ แก้ว งูขี้เตียว่าเป็นตะยานดอกไทยลงไปเลย
แม่ครับ
สีได้ได้งูปิงอ่ะ
ไปละ
อืม ไปแล้ววะ
ฮะ
อืม
ไปยังไงมาเนี่ย
เห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
มันเอาเข้าปากแล้วเดี๋ยวเด้อเบิ้งว่ามีสิจับขึ้นมา
อืมกลัวนี่ฮะ
ก็ถอยไปตีล่ะ โอ้ว้าว โอ้ยไปแล้ว <laughs> เอา แต้มหนึ่ง ว้ายมันจิบปลาว่าสิเอางูดินี่ แต้มหนึ่งพี่น้องผมจวดแก้วเอา เป็นยังคือจำ อือหือว่าอยู่เป็นยังคือนี่นี่ พี่น้องผมแต้มหนึ่งขอบคุณอีสานบ้านไข่หนุ่ยแก้ว หลังต่อไป อยู่บ่หลังนี่อยู่บ่หลังนี่ ดึง หลุดอีก เฮ้ย โอ้แต่หลังน่ะมีปัญหาพี่น้อง หลังต่อไปมีปัญหาเดี๋ยว โอ้เงี้ยนี่มันกินดี แต่ว่าประเด็นคือกินเราบ่อยู่ไหม กินดีแต่ว่ากินเราบ่อยู่แปลก มาเบื้องหลังนี่พี่น้องผม ล้นด้วยใจระทึก มา มา มาลุ้นกัน แต้มที่สองแก้ว รูดอีกละหนุ่ย โอ้ยตาย มันใส่เบ็ดให้ปลารูดเรียนบ่เย็นนี่ มันสวบคือบ่อยู่วะมันสวบจังไดวะ งงยี่หลีเลย งง ไฟบ่เฮีย อืมร้อนอีกล่ะ โอ้บ่ธรรมดาที่ปลานี่ฉลาดแท้วะ อุ้ยอยู่แก้วแก้วแต้มที่สามแต้มที่สามจวด โอ้ยปลาไหม ปลาไหมปลาไหม สามแต้มบ่ร่วมรูดเด้นี่ มา รูดอีกบ่ ร้อน อืม อืม มันสวบหรือบ่อยู่ไหม อืม หลังนี้ หลังนี้มีปัญหา มีปัญหาดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วอีสานมาคราวนี้มาเต็ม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 เอาพักแล้วก็ท้ายของเจ้าของกันได้เอาให้ท้ายเลย ยังนี่ ว้าวว้าวว้าวแกเอาอำลาพระจากพี่น้องไปตะเพียงซ้ำนี่ตัวงามๆขอบคุณครับสวัสดีครับแก้ว